ในปัจจุบันการแต่งหน้าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักสำหรับวัยทำงานค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยประสบปัญหาการสะสมของสารเคมีบนใบหน้า อันเนื่องมาจากการใช้ครีมบำรุงผิว หรือว่าเครื่องสำอางที่มีปริมาณจำนวนมากของสารเคมี ซึ่งในอนาคตอาจจะก่อให้เกิดผิวหนังอักเสบ หรือสิวได้ค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนำเสนอนวัตกรรมสำหรับเครื่องสำอาง ยาน่าดีดีครีม เป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นที่มีส่วนผสมจากสารสกัดยางนา ช่วยปกปิดริ้วรอยได้อย่างมิดชิด ลดการอุดตันบนใบหน้า สามารถควบคุมความมันบนใบหน้า ช่วยป้องกันแสง UV ให้กับผิวหนัง มีการบำรุงเพื่อความกระจ่างใสค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จักกับที่มาและความสำคัญของผลิตภัณฑ์นี้ เราไปพบกับเจ้าของนวัตกรรมก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแคทริยาสุธานุชค่ะ เป็นอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
หลายๆท่านคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านวัตกรรมของเรามีที่มาอย่างไร และต้นยางนามีสรรพคุณอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากเจ้าของนวัตกรรมกันเลยค่ะ
ค่ะต้นยางนาเป็นต้นไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ประจำประเทศไทย ซึ่งมีในทุกภูมิภาค และต้นยางนาจริงๆแล้วมีคุณสมบัติเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็คือเอาไปใช้ประโยชน์เป็นพลังงานทางเลือก และนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนอื่นๆของต้นยางนาก็มี องค์ประกอบทางเคมีที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงสุขภาพและก็เวชสำอาง เลยทำให้ทางกลุ่มวิจัยนะคะสนใจที่จะศึกษาแล้วก็เพื่อให้ได้ข้อมูลสำหรับสนับสนุนการเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพและก็เวชสำอาง นี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ Product ที่เรา พัฒนาขึ้นมานะคะ เราคาดหวังว่าเราต้องการที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคในทุกๆสาเหตุที่จะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องผิว เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผิวถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการดูแลก็จะมีการเสื่อมสภาพแล้วก็เกิดปัญหาในหลายๆจุดนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักณปัจจุบันก็คือเรื่องของมลภาวะ แล้วก็แสงแดด ซึ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระที่เยอะมากนะคะในชั้นผิวหนัง หลังจากนั้นเนี่ยอนุมูลอิสระแล้วก็แสง UV เองเนี่ยก็จะทำให้มีการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ ได้แก่เซลล์เมลาโนไซต์ซึ่งจะทำให้สร้างเม็ดสีเมลานินที่มากขึ้น ก็จะทำให้หน้าหมองคล้ำนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือหลังจากที่ได้รับการกระตุ้นจากปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวหนังมีการอักเสบ เป็นอักเสบอ่อนๆแบบเรื้อรัง อันนี้จะส่งผลทำให้เกิดการสลายของคอลลาเจนในผิวหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสาเหตุเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้มีการเสื่อมสภาพอย่างที่เราเห็นผิวหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้าเกิดริ้วรอยนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเราก็จะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะคะ โดยไปสกัดกั้นตรงสาเหตุหลักๆ ก็คืออนุมูลอิสระนะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวหนังนะคะ แล้วเราก็ออกแบบสูตรตำรับให้มีสารที่ช่วยป้องกันรังสี UV ที่จะเป็นสาเหตุหลัก และก่อให้เกิดการเสื่อมสภาพของผิวหนังนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ออกมาในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น DD Cosmeceutical Foundation นะคะ ก็คือเป็น Foundation ที่ใช้ปกปิดริ้วรอย กันแดด แล้วก็บำรุงรักษาสภาพผิว โดยที่มีกลไกไปยับยั้งสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสื่อมของผิวในหลาย ๆ จุดนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้เราได้ทำการศึกษาวิจัยฤทธิ์เวชสำอางนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนการนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เหมาะสมกับประโยชน์ของพืชชนิดนั้นจริง ๆ แล้วต้นยางนาเป็นหนึ่งในตัวอย่างของพืชสมุนไพรไทยที่เราได้ทำการวิจัย แล้วเราก็พบว่าตัวพืชยางนาเองเนี่ยเราหลังจากที่เราเตรียมเป็นสารสกัดเข้มข้น พบว่ามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากนะคะ แล้วก็สามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ โดยไปมีผลต่อเซลล์เมลาโนไซต์นะคะ แล้วยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็กระตุ้นการเพิ่มจำนวนของไฟโบรบลาสต์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าตัวสารสกัดจากต้นยางนาจะสามารถฟื้นฟูให้เกิดการรักษาแผล ถ้าเกิดว่ามีแผลเกิดขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะทำให้ริ้วรอยที่เกิดขึ้นเนี่ยตื้นขึ้นในระยะยาวค่ะ
นวัตกรรมสารสกัดจากต้นยางนานะคะ ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆเลยนะคะ และมีคุณสมบัติสุดพิเศษเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ายาหน้าดีๆครีมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมีหน้าตายังไงบ้าง ขอเชิญชมเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เราได้ส่งผลิตภัณฑ์นี้เข้าร่วมประกวดในระดับนานาชาตินะคะ แล้วก็ได้รางวัลระดับเหรียญเงินมาในงาน International Innovation and World Innovation Forum นะคะ ที่เมืองฝอซานประเทศจีนเมื่อปี 2018 สมเด็จพระเทพท่านก็ได้ให้ความสนใจผลิตภัณฑ์ แล้วหลังจากนั้นทีมนักวิจัยก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาในหลาย ๆ สูตร เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในเรื่องของเวชสำอาง แล้วก็ปกปิดให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งบำรุงผิวปกป้องผิวจากแสงแดด แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถยับยั้งการเสื่อมของผิวหนังได้ แล้วก็ มีการปรับเฉดสีเพื่อให้สามารถใช้ได้ในทุกๆเฉดสีผิวนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 01 02 แล้วก็ 03 แล้วนอกจากนี้เนี่ยจากการคัดสรรสูตรตำรับเราก็ ได้สูตรตำรับที่ควบคุมความมันของผิวหนัง เพราะปกติแล้วเวลาใช้ฟาวเดชั่นเนี่ยจะมีใน บางชนิดนะคะที่ทำให้ผิวมันในระหว่างวัน ซึ่งสูตรตำรับนี้ได้มีการปรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะควบคุมความมันแล้วก็ลดการอุดตันของผิวหนัง แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างให้ ก่อให้เกิดการระคายเคืองในระยะยาวค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของเนื้อครีมฟาวเดชั่นนะคะที่ได้ นำมาแสดงให้เห็นนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวหนืดนะคะ แล้วก็สามารถยึดเกาะกับพื้นผิวได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองทดลองเพื่อที่จะให้เห็นเมื่อเวลาเราใช้บนผิวไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวเนื้อครีมนะคะ ก็จะสามารถกระจายได้ง่ายแล้วก็ปกปิดนะคะแล้วก็จะแห้งได้ค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แต่ก็ยังคงความสามารถในการที่จะเกลี่ยได้ไม่ถึงขั้นกับแบบแห้งเร็วจนแบบเกลี่ยไม่สม่ำเสมอเนี่ยเพราะถ้าเราเกลี่ยสม่ำเสมอแล้วก็จะทำให้สีมันแมทไปกับพื้นผิวเราได้เลยนะคะ สีก็จะค่อนข้างออกเป็นโทนธรรมชาติ ไม่ทำให้หน้าเทานะคะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ยาหน้าดีดีครีมเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Business Model ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์กันค่ะ Key Partner ของผลิตภัณฑ์ยาหน้าดีดีครีมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้แก่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แหล่งปลูกยางนา ห้องทดลองสารสกัดจากต้นยางนา ร้านบรรจุภัณฑ์ ร้านออกแบบผลิตภัณฑ์ และส่วนผสมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ ผลิตภัณฑ์ยาน่าดีดีครีมสามารถโปรโมทและขายได้ 2 ช่องทาง 1. ช่องทางออฟไลน์ เช่น บูธ ช็อป ห้างสรรพสินค้า และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วไป 2. ช่องทางออนไลน์ เช่น Official Website Facebook Instagram Lazada และ Shopee อีกทั้งเรายังสามารถที่จะร่วมทำโปรโมชั่น ร่วมกับช่องทางเหล่านั้นได้อีกด้วยค่ะ ยาน่าดีดีฟาวเดชั่นรองพื้นจากยางนา ทางเลือกใหม่ของผู้ใช้เครื่องสำอางจากสารสกัดธรรมชาติค่ะ บริการสำหรับผู้ที่สนใจขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ผลงานทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น การยื่นคำคุ้มครอง สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ ให้คำปรึกษาทางธุรกิจ โดยหน่วยบ่มเพาะธุรกิจ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น การประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆ หรือการออกบูธเป็นต้น ให้คำปรึกษาและบริการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ขอเรียนเชิญผู้ประกอบการที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ